สวัสดีครับ สำหรับแฟนๆกัปตันแป๊ะTalkนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้จบลงไปสดๆร้อนๆครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยU23ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับฟอร์มของน้องๆตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับแน่นอนครับที่ผมหยิบยก EP นี้มาพูดครับทีมชาติไทยนะครับปิดฉากเส้นทางการลุ้นแชมป์อาเซียนคัพU23ในปีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาก่อนนะครับผมเองก็นะครับพูดถึงทีมชาติไทยมาค่อนข้างที่เยอะก็พยายามจะผลักดันพยายามจะให้กำลังใจบ้างด่าบ้างนะครับก็ปะปนกันไป นะสำหรับ EP นี้ก็ต้องบอกว่าจากอดีตเจ้าอาเซียนสู่คำถามว่าตอนนี้ เรายังใช่อยู่ใช่ไหม นะครับ <laughs> ไทยเคยเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนมาตลอดระยะเวลานะครับก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะแต่ก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนแบบไร้ข้อกังขาอย่างแน่นอนแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินโดมาเลสิงคโปร์ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ตอนนี้เขาเทียบเท่าเลยนะโดยเฉพาะอินโดนีเซียตอนนี้ชุดใหญ่แม่งจะไปบอลโลกแล้วด้วยซ้ำไปด้วยระบบต่างๆนะครับที่เขาวางไว้เนี่ยแม่ง perfect นะไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะแต่พักหลังๆมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายิ่งผมมาดูทีมชาติไทยเนี่ยยุคหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามนต์ขลังแม่งไม่มีว่ะ นะเพื่อนๆสังเกตไหม หรือว่าผมเป็นเองนะครับรู้สึกว่ามนต์ขลังเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีแล้วมัน passion การเล่นของน้องๆก็รู้สึกว่ามันถดถอยไปรายการเนี้ยล่าสุดเนี่ยย้อนกลับไปเกมแรกวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยไทยเจอทางด้านติมอร์เลสเตอันดับโลกนะครับ ranking ต่างๆนะครับแล้วก็ศักยภาพทีมตัวผู้เล่นเนี่ยเราเป็นต่อ ติมอร์เลสเตค่อนข้างที่จะเยอะ สกอร์วันนั้นเราชนะได้ก็จริง แต่เพื่อนๆรู้สึกมันตะขิดตะขวงใจไหมครับกับสกอร์ที่ออกมา 4-0 เฮ้ยอาจจะมองว่าก็ชนะไงก็ชนะเยอะเราเล่นตามที่โค้ชวางไว้แต่ด้วยศักยภาพ ส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าไทยน่าจะมีเยอะกว่านั้น และการเล่นระบบนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ว่าโค้ชวังนะจริงๆเนี่ยโค้ชวังเป็นโค้ชที่เก่งมากถ้าไม่เก่งเนี่ยไม่พาชลบุรีได้แชมป์เมื่อกี้นะแล้วก็พาประจวบได้แชมป์ลีกคัพนะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะ2ถ้วยหลักๆที่โค้ชวังทำไว้เนี่ยก็จะบอกว่าเกมนั้นย้อนกลับไปก่อนที่เอาชนะทางด้านติมอร์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านยศกรธนาวุฒิชวาลวิทย์นะครับแล้วก็ทางด้านเสกสรรนะครับก็ซัดคนละ1ประตูที่พาไทยเอาชนะทางด้านติมอร์เลสเตมาได้นะครับแต่แฟนบอลหลายคนอย่างที่ผมบอกไปนะฮะจากฟอร์มการเล่นไม่ได้ออกมาแบบน่าพอใจมากนักนะฮะเกมรุกที่ผมยังมองว่าขาดความเด็ดขาดนะครับความมั่นใจของเด็กๆมันแทบไม่มีเต็มร้อยผมให้แค่40ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไป นะครับจังหวะการเข้าทำนะครับ pressing อะไรต่างๆเนี่ยจังหวะการยิงเนี่ยยิงทิ้งยิงขว้างกันค่อนข้างที่จะเยอะเขาเรียกว่าขาดการประสานงานผมไม่รู้ว่าเด็กชุดนี้แม่งเก็บตัวกันกี่เดือนเก็บตัวกันนานแค่ไหนนะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะสำหรับใครรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วเดินทางมาถึงวันที่22กรกฎาคมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ตอกย้ำความรู้สึกแฟนฟุตบอลชาวไทยจบเกม เสมอเมียนมา0-0เกมเนี้ยแม่งโดนสื่อโดนแฟนบอลด่ามากที่สุดผมจำไม่ผิดผมเข้าไปดูของพี่โบในไทยรัฐสปอร์ตถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เมียนมาแล้ววันนี้ เจออินโดเนี่ย ผมว่าโดนแน่เลยไหมพี่
โอ้โห คือผมใช้คำว่าตั้งแต่ ดูฟุตบอลไทยมาเนี่ยถ้าดูในชุด แบบถ้าไม่ใช่ชุดใหญ่แล้วกันเนาะแต่ในระดับทีมชาติเนี่ย เอาว่ากันตรงอ่ะใช้คำว่าอย่างที่เราเรียกกันคือไม่มีทรงอ่ะผมใช้คำนี้เลยดีกว่า
แกสัมภาษณ์ไว้เนี่ยแกบอกว่าตั้งแต่แกดูบอลมานะทีมชาติไทยนะครับมีชุดนี้แหละที่เล่นแบบไม่มีใจไม่มี passion นะครับไม่มีแรงจูงใจต่อบอลไม่ได้โดนบีบเตะบอลทิ้งสเปะสปะนะครับนี่เจอเมียนมานะแล้วพี่แกก็บอกว่าต่อไปเจออินโดหนักแน่ผมขอหยิบยกนะที่พี่โบนะ ที่ลงไทยรัฐสปอร์ตถ้าผมจำไม่ผิด เกมรุกไอเดียต่างๆเนี่ยครองบอลมากกว่าเมียนมาเกือบตลอดทั้งเกมแต่ไม่สามารถเจาะแนวรับของเมียนมาได้การเข้าทำเนี่ยมันขัดใจจริงๆนะเอาตรงๆนะไม่ใช่แค่พี่โบนะผมด้วยนั่งดูแม่งขัดใจชิปเลยนะติดขัดเล่นวนไปวนมาดึงมันวนๆอ่ะไม่มีจังหวะที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมความฟิต speed ต่ำมากมันทำให้ทางด้านเมียนมาเข้าบีบเร็วพอโดนเกม press เร็วๆไปไม่เป็นเลยคราวนี้กระทั่งเมียนมาแม่งถอยไปตั้งรับลึกขนาดนั้นนะเรายังเจาะไม่ได้ที่ผมดูมานะจริงๆผมก็ไม่ใช่โค้ชหรอกแต่มันขัดใจจริงๆนะพูดเกมเมียนมาเยอะหน่อยนะครับ พูดไปแล้วจะขึ้นเดี๋ยวไปลงสมาคมแม่งเดี๋ยวก็ทัวร์ลงกูอีก จริงๆผมพูดจากใจนะผมเป็นคนอย่างเงี้ยผมเป็นคนตรงๆถ้าใครติดตามรายการผมนะจะรู้ดีนะครับติเพื่อก่อนะไม่ได้ว่าติเพื่อจอดรถทัวร์หน้า90นาทีกัปตันแป๊ะทอกนะครับเอานะครับก็เอาตัวรอดมาได้แล้วเดินทางมาสู่รอบรองชนะเลิศจบลงไปเมื่อกี้นะผ่านพ้นมาไม่กี่วันนี้หรอกเจอกับเจ้าภาพเนี่ยอินโดนีเซียนะครับเอาละเจอของจริงหน่อยวันนี้นะครับเกมนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าไทยเองหลังจากที่โดนด่าในเกมเมียนมากลับมาเล่นเกมนี้ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ก็โอเคแหละนะครับทำได้ดีขึ้นถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียกว่าขัดใจบ้างแต่ถึงอย่างไรก็ต้องยอมรับถึงการเปลี่ยนแปลงก็มีแนวโน้มที่ดี พลเอกมณีกรแบ็กซ้ายของทีมชาติไทยเองมีผลงานโดดเด่นนะผมใช้คำว่าโดดเด่นอาจจะมีหลายคนว่าอาจจะขัดใจหน่อยนะฮะแม่งเติมทั้งลุกทั้งรับนะตอนนี้ผมให้เครดิตเลยไม่ว่าจะเป็นเก็บบอลตัดบอลเนี่ยโอเคนะฮะสร้างจังหวะให้กับเกมเนี่ยดีเลยอีกหนึ่งคนนะครับยศกรบุรพาโอ้โห นะครับเห็นน้องยิงจุดโทษไม่เข้าจริงๆผมก็ นะครับเข้าใจนะครับเห็นใจจุดโทษแม่งไม่โทษใครอยู่แล้ว50-50ไม่มันก็เราอยู่แล้วล่ะก็ต้องยอมรับว่าเขาดีกว่านะครับไม่ได้โทษน้องเลยยศกรนะครับถ้าพูดถึงในเกมภาพรวมทั้ง120นาทีก็ต้องบอกว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งมีการวิ่งเข้าหาพื้นที่ว่างเนี่ยได้อย่างดีเลยจังหวะเข้าชาร์จได้เร็วนะครับเขาเรียกว่าปรับ speed เล่นในกรอบเขตโทษได้ดีขึ้นไม่ใช่กองหน้าที่ยืนรอบอลนะครับสำหรับเจ้ายศกรนะครับพยายามหาตำแหน่งหาที่ว่างอยู่สม่ำเสมอแต่เราจะเอามาพูดถึงจังหวะที่ยิงจุดโทษมันก็จะทำร้ายจิตใจน้องเกินไป นะครับมันไม่มีอะไรที่น้องต้องเสียใจแล้วล่ะนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆว่าด้วยอายุน้องแค่น่าจะ20มั้งนะครับยังมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับเอาความผิดพลาดไปพัฒนาต่อเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงน้องๆทุกคนด้วยนะน้องๆทุกคนเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจมันจะมีอีก2ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะครับ2ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆในปีนี้นี่แหละจะเป็นบทพิสูจน์เลยนะครับให้กำลังใจกันแม้ว่าเราจะตกรอบนะครับแต่อย่าลืมนะครับสนามรอบรองชนะเลิศคือเสนายันนะครับ นี่คือมนต์ขลังนะครับนี่คือสนามอีกหนึ่งสนามในอาเซียนในเอเชียเลยก็ว่าได้สำหรับใครมาเยือนสนามแห่งนี้แม่งก็ต้องยอมรับนะครับกองเชียร์อะไรแม่งมันเล้านะมันเล้ามันอาจทำให้เด็กๆเรามีตื่นๆบ้างนะครับโอเคติเพื่อก่อเพื่อพัฒนากันต่อไปนะครับแล้วก็ขอชื่นชมโค้ชวังนะครับอย่าเพิ่งตัดสินนี่คือทัวร์นาเมนต์แรกของแกเดี๋ยวให้ได้เรียนรู้ได้อะไรเยอะผมเชื่อได้เลยว่าตอนนี้นักเตะที่แกเลือกไว้ในดวงใจเนี่ยมีแน่ๆแต่ใครจะมีการดันขึ้นมาทดแทนไหมนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กำลังใจคอยเชียร์น้องๆกันต่อไปสำหรับ EP นี้เวลาหมดเวลาครับอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะเจอกันใหม่ EP หน้าจะเป็นข่าวสารฟุตบอลเดินสายจะเป็นข่าวสารฟุตบอลไทยคอยติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะมีเกมมาเล่นด้วยนะครับคอยติดตามมีของรางวัลมาแจกสำหรับใครที่เป็น FC กัปตันแป๊ะทอล์กตัวยงกด Subscribe ไว้ดีๆทุกๆช่องทางของ90นาทีเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ